วันนี้ก็งานบุญ
วัดถ้ำบ่อปลา
วัดถ้ำบ่อปลา
ครับ
สระบุรี
สระบุรีแก่งคอยก็10 ล้อสายบุญ โซนสระบุรีครั้งที่ 4 อันนี้ครั้งที่
ครั้งที่
4 แล้ว
4ก็คือว่า1 ปีก็จัด1 ครั้ง
ครับ
ก็4 ปีแล้วตอนนี้
นี่ 4 ปีหน้าก็ว่าอีกทีว่าที่ไหน
ไปที่ไหนนะปีแล้ววัดไหน
ครับ ปีละวัดหนองว่าที่เลยมาหน่อยไง
แถวนี้นะ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้รถประมาณกี่คันเนี่ย
ประมาณ250ไม่ขาด
205 เอาเรื่อง
ไม่นับรถเครื่องเสียงอะไรนะรถปูนมาเทอย่างเดียว
รถไถก็เยอะมากรถไถ
ไถ10 คันจะวิ่งชนกัน <laughs>
รถไถทั้งพันกันนะ แล้วก็มีแมคโครมาด้วย
ใช่ครับ
แมคโครของใครพี่แมคโคร
วิดีโอของพี่อู๊ดครับคนพื้นที่เนี่ย
แล้วรถไถนี่เขามาจากที่ไหนบ้างรถไถ
เนี่ยชาวบ้านช่วยกัน
นะ
ไม่มีเสียไม่ได้จ้างใครเลย
ยอด
ครับ
แล้วรถน้ำวันนี้ก็ประมาณ250 คัน
ครับก็รวมรถนี่ด้วยรถ
มาจาก
ชาอมก็จะ10 คันยังไม่มา
โอ้ชะอม แล้วมาจาก แถวไหนบ้างพี่ก็ประมาณนี้
ก็มีพวกฝั่งนโคกก็มาเยอะ10 กว่าคันอยู่
โอ้
แล้วก็ฝั่งปากช่อง
ปากช่องก็มา
มาประมาณ7พ่วง
อ๋อบาลัญญา
แล้วก็พวกนโคกแล้วนี่ชะอมมาเป็น10อยู่
ชะอมก็สระบุรี
เอาพวกอิฐบล็อกมา
อ๋ออีบ็อก
สระบุรีเหมือนกันแก่งฝั่งนู้นแหละ
อ๋อแล้วก็วันนี้ที่ว่าวัดต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
วัดตรงกลางก็มีเนี่ยแหละครับปรับพื้นที่แล้วก็
พี่
อิฐบล็อกกับปูนสร้างโบสถ์นั่นต่อ
อ๋อสร้างโบสถ์
สร้างไม่ศาลา
อ๋อศาลาการประเรียน
ครับพอปีแล้วก็กฐินเดี๋ยวงานเราเสร็จเนี่ยเขาก็กฐินปีนี้ต่อได้ใช้ประโยชน์เลย
อ๋อ อ๋อคือวัดเนี่ยก็กำลังจะมีกฐิน
ใช่
โอ้พื้นที่ก็ได้
เดือนหน้า
พอดีนะอ๋อเดือนหน้า
พี่ก็เลยเลือกสิ้นเดือนนี้เลยเขาเลยใช้เลย
แล้วฝนก็กำลังตกด้วย
ใช่
ลานก็กำลังโคลนเลย
ตอนแรกมันเละที่เรามาติดกันเนี่ยมันเละเขามาถมนี่ตั้งเยอะยังได้ยังไม่หมดเลยต้องเกลี่ยปรับใหม่
โน่น วันพีรพล เอาวันนี้เขาก็มาเปิดเครื่องเสียง
นาน ครับก็เดี๋ยวบอลก็มาช่วย
โอ้แน่นอน
เปิดเครื่องเสียงแห่
สุดยอดแต่ละคันวันนี้ โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับผม
โอเค สุดยอด